เสียเงินเนี่ยยังพอทน แต่ถ้าเสียรู้คนเนี่ยมันเจ็บใจจริงไหม ถ้ายังไม่รู้ 5 ข้อนี้ อย่าเพิ่งคิดที่จะรวยด้วยการสร้างบ้านขายเด็ดขาด อาจารย์พูดไว้เสมอว่า ความไม่รู้เนี่ย ราคามันแพงกว่าความรู้เสมอ แล้วมันอาจจะแพงมากหลายเท่าเลย ในคอร์สเนี่ยผมรวบรวมเอาประสบการณ์ในการเป็นผู้รับเหมายุ่งอยู่กับผู้รับเหมามา 25 ปี แล้วก็ประสบการณ์ในการที่เป็นคนสอนมาตั้งแต่อายุ 18 ปีจนถึงทุกวันนี้ รวบรวมเอามาบอกพวกเราทั้งหมด
จากที่ก่อนหน้านี้ไม่รู้อะไรเลยนะครับ มาเรียนนี้ 2 วันก็ได้เหมือนแบบสามารถสร้างได้ทั้งหลังเลย
ความรู้พื้นฐานของการก่อสร้างนี่ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นมาเรียนก็ได้ความรู้มากขึ้นเลยค่ะ
ทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นเลย แล้วก็รู้ที่จะแบบว่าสามารถที่จะดูงานก่อสร้าง สามารถที่พอที่จะพูดคุยกับผู้รับเหมาได้รู้เรื่อง
เป็นความรู้แบบไม่กักเลย เหมือนสูตรอาหารนั่นแหละ อะไรที่เป็นเทคนิคบางอย่าง มันก็บอกใครไม่ได้ แต่อาจารย์แกไม่เก็บนะ แกบอกหมดเลยนะ
อาจารย์ให้ถึงสัญญานะครับ การ รับเหมาก่อสร้างในการที่เราจะหาซัพพลายเออร์มาแบบไม่มีกักฮะเปิดหมดเลย
ดังนั้นสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้เนี่ยมันจะช่วยประหยัดเรื่องเวลา เราไม่ต้องไปลองถูกลองผิด ไม่ต้องไปซื้อประสบการณ์ ซื้อความรู้หลายคนบอกผมว่าต้องหมดเป็นล้านๆกว่าที่จะรู้วิธีการแก้ปัญหานะครับ คอร์สนี้คุณมาเรียนรู้ได้เลย
เนื้อหาแน่นมาก เรียกได้ว่าอ่านแบบไม่เป็น คุณจะมีอาชีพอะไรเนี่ย มาเรียนกับอาจารย์ปุ๊บเนี่ยอ่านแบบได้ ถอด BOQ ได้
จากคนไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ เป็นศูนย์เลยอะก็รู้วิธีการอ่านแบบนะคะ แล้วก็รู้วิธีการประเมิน BOQ อย่างเงี้ยมันต้องใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่นะคะ กี่หุนจำนวนเท่าไหร่ในพื้นที่ขนาดนี้
ได้รู้เรื่องการก่อสร้างนะครับ การประมาณราคานะครับ แล้วก็การจัดหาผู้รับเหมา
อาจารย์เขาจะให้หลักของเรามาในการหาผู้รับเหมาอะไรเงี้ยครับ เราก็จะใช้ตัวเนี้ย ไปเป็น list ในการหาผู้รับเหมา
หายังไงไม่ให้ถูกหลอก ไม่ให้ถูกโกงอะไรเงี้ยค่ะ
วิธีการดูผู้รับเหมา ควรจะดูยังไงที่แบบว่าเราจะได้ผู้รับเหมาที่ไว้ใจได้ ไม่ทิ้งงานหรือว่าอาจจะทิ้งงานแต่น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเกิดผมไม่มาเรียนเนี่ยผมก็จะไม่ทราบเลย ว่าเรื่องว่าการที่เราจะต้องคุยกับผู้รับเหมา เราจะต้องต่อรองกับเขายังไง
ถ้าเจอผู้รับเหมาไม่ดี เราก็อาจจะงบประมาณอาจจะบานปลายว่าเวลาอาจจะบานปลาย แล้วก็การก่อสร้างอาจจะไม่สำเร็จตามที่เราคาดหวังได้ครับ
การใช้วัสดุก่อสร้างอะไรเงี้ยควรจะใช้แบบไหน วัสดุอะไรที่ควรจะใช้ตรงไหน
ช่วยให้ผมได้ลดต้นทุนการก่อสร้าง และรู้ขั้นตอนวิธีการก่อสร้าง แล้วก็วัสดุก่อสร้าง เราควรจะต้องลดต้นทุนประหยัดอะไรตรงไหนได้บ้าง
การ save วัสดุอุปกรณ์
เราจะได้ไม่ต้องโดนช่างหลอก อย่างที่เคยเป็นข่าวนะคะ ก็คือว่าช่างไปเบิกวัสดุเกินมา จากที่จะได้กำไรอาจจะเป็นขาดทุนเท่าตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราพูดบอกว่าการที่เราจะประหยัดเงิน 1 บาทเนี่ยคือเท่ากับเราทำกำไร 1 บาท ดังนั้นถ้าเราประหยัดได้ 1 ล้านก็เท่ากับเราทำกำไร 1 ล้าน มันก็อยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเรารู้เรื่องเล็ก ๆ น้อยๆพวกนี้นะครับ มันจะช่วยให้เรา save ได้มากเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปรู้ทุกอย่างหรอกว่าก่ออิฐต้องใช้อิฐยังไง เราไม่ต้องรู้ทุกอย่างแล้วว่าผูกเหล็กทำยังไง แต่เราต้องรู้หลักการในการที่เราจะลงไปดูในการตรวจสอบคุณภาพงาน เพราะว่างานนี่หลักๆ มันมีหัวใจอยู่แค่ 3 อย่าง คือ 1 เราต้องรู้วิธีตรวจสอบควบคุมคุณภาพ 2 เราต้องรู้วิธีประหยัดต้นทุนหรือให้ต้นทุนมันเป็นไปตามที่เราตั้งงบประมาณเอาไว้ 3 ก็คือเราต้องรู้กำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จดังนั้นถ้าเรารู้พวกนี้ในสิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้งานของเราเนี่ยโฟลว์ไปได้งานสำเร็จ
ก็ได้เห็นสภาพจริงนะครับ เอาทฤษฎีลงไปปฏิบัติจริง ๆ แล้วก็ได้เห็นขั้นตอนตั้งแต่การสร้างแต่แรกเลย
ก็มาดูแล้วก็จะได้เอาไปก่อสร้างได้นะครับ ว่ามันการทำงานจริงว่าเขาทำแบบไหนนะครับ
ฟังอาจารย์ในคลาสเนี่ยเราอาจจะมองภาพไม่ออกแต่พอมาเห็นหน้างานจริงก็อ๋อคือตรงนี้ที่อาจารย์พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ได้เห็นภาพจริงๆ
แล้วก็กระบวนการของมันเนี่ยตั้งแต่ฐานรากจนถึงโครงสร้างเลยเนี่ย เราจะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างมันไม่ได้ง่ายเหมือนในกระดาษที่เราเห็นอยู่
มันทำให้เห็นภาพขึ้นทำให้การทำงานในอนาคตของเรา มันง่ายขึ้นเยอะครับ
โดยปกติเนี่ยเวลาเราไปโครงการหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเราไม่ได้เห็นถึงฐานรากนะครับไม่ได้เห็นคอนกรีตลีนไม่ได้เห็นเสาเข็มแต่ลงคอร์สนี้ครับหน้างานจริงยังได้ดูด้วยถามอาจารย์สดๆตรงนั้นเลยตอบเลยครับเอาแบบเข้าใจกันตรงนั้นเลย
ถูกครับผมแต่หลังจากนั้นก็ต้องตัดจอยแล้วก็พื้นก็จะอยู่บนดินเป็น on ground
ลงมาดูสถานที่จริงด้วยฮะก็ได้ไอเดียจริงๆเลยครับถามอะไรอาจารย์ก็ตอบตรงทุกจุดเลยฮะทำให้เราเคลียร์ในทุกประเด็นเลยครับ
ถ้าเราดูตรงไหนเราไม่เข้าใจเขาก็อธิบายให้ฟังว่าไม่กักเลยค่ะพาเดินดูว่าเริ่มต้นสร้างมายังไงใช้เงินยังไง
ตอนเริ่มเรียนก็ได้ guideline จากทางอาจารย์นะครับแล้วก็ได้คู่มือเรามาเปิดทบทวนแล้วก็ความรู้อยู่ในนั้นหมดนะครับ อยู่ในนั้นหมดแล้วก็เวลาลงหน้างานจริงถ้าเกิดเราติดขัดตรงไหนก็สามารถไปเปิด เหมือนคู่มือตรงนั้นนะดูเพิ่มเติมได้ครับ
เอาแบบมาอะไรแล้วมานั่งดูเอาวัดอย่างนี้นะผู้รับเหมาก็เห็นเราทำอย่างนี้เขาก็รู้เอ้ยอันนี้มึงรู้นี่หว่าหลอกไม่ได้อะไรเงี้ยเอ้ยไอ้ข้อไอ้นี่เท่าไหร่เหล็กอ้อยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้ไม่จริงเราก็จะโดนฟันหัวแบะถ้าพูดภาษาแบบบ้านๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
หลังแรกที่สร้างบานไปเกิน over ไปเกือบ 20% เพราะเราสร้างก่อนเรียน สร้างก่อนที่จะมีความรู้ ถ้าหลังนี้กับหลังแรกหลังแรกแพงกว่า 20%ต้นทุนเพิ่มขึ้นเท่ากับกำไรเราน้อยลง ราคาบ้านคือหลักล้าน ฉะนั้น 20%มันเยอะ การควบคุมเรื่องของต้นทุน คุมได้บาท คือกำไรเราเพิ่มบาท คุมได้แสนกำไรเราเพิ่มแสน คุ้มครับ โอ้ย สิ่งที่ได้ไปมูลค่ามัน unlimit ขึ้นอยู่กับคุณเอาไปใช้ได้เท่าไหร่มากกว่า 10 ล้าน 20 ล้าน 100 ล้านเขาก็ทำกันได้
อยากเชิญอยากให้มาเรียนเยอะๆค่ะ มีประโยชน์มาก
คอร์สนี้คุ้มค่ามาก
คุ้มค่ามากครับ อยากให้ท่านที่ตัดสินใจมาเรียนนะครับ ไม่ต้องลังเลครับ มาเรียนเลยครับ
ผมว่าคุ้มค่าคุ้มมากๆ
แนะนำเลยค่ะสำหรับผู้ที่แบบว่าสนใจจะสร้างบ้านแล้วก็อยากเป็นแบบว่าเจ้าของกิจการเจ้าของโครงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าใครที่คิดจะสร้างบ้านขายนะคะ แนะนำให้มาเรียนคอร์สกับอาจารย์เอกนะคะอาจารย์ถนอมดีสร้อยเนี่ยจะได้ความรู้ไปทำต่อยอดได้อีกเยอะเลยค่ะ
คุ้มผมว่าคุ้มเราโดนผู้รับเหมาโกงหรือว่าเราไปขาดทุนอันเนี้ยมันก็จะเป็นแสนเป็นล้านแล้วเราไปเสียเงินตรงนั้นเพื่อเรียนรู้เนี่ยผมว่าเราเสียหมื่นกว่าบาทมาเรียนรู้ตรงนี้ดีกว่า
นี่คือเทคนิครับเหมาก่อสร้างที่พวกเราจะต้องรู้ทันให้ได้สำหรับการที่พวกเราจะเป็นนักลงทุนเพราะคอร์สนี้คือสร้างเก่งรวยกว่า